เฮ้ย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ อ่าอยู่กันในรหัสของ เอฟ ซี นะฮะทุกคนครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเขามากๆเลยนะครับ ก็คือในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมก็จะมารีวิวผลพระอเวกนะฮะทุกคนครับก็อ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำผลพระอเวกในอ่าทะเลที่สามก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือว่าให้ทุกคนนะครับมาที่เกาะที่มีปราสาทรูปร่างแบบนี้นะครับอ่าพอเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนครับวิ่งเข้ามาในห้องห้องนี้นะครับ ทุกคนครับ พอทุกคนเข้าไปปุ๊บใช่ไหมมันก็จะเป็นห้องแบบนี้ครับอ่านี่เลยไปยืนตามแท่นนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ วิธีการลงดันนะครับ ให้กดคุยแล้วก็เลือกดันนะครับอ่าเลือกดันปกติเลยนะครับ ทุกคนครับ talk แล้วก็ next ครับ แล้วก็ next นะครับ แล้วก็ next อีกนะครับ แล้วก็ next ไปอีกนะครับ อ่านี่ทุกคนครับ human อ่า Buddha นะครับอ่าก็คือผลพระนั่นเองนะครับ ก็คือดันผลพระ แล้วเราก็ทำการเข้ามาในนี้เลยครับ ทุกคนครับ มันจะเป็นแท่นเหยียบแบบนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ เอ่อนี่นะครับ ทุกคนมันจะเป็นสวิตช์อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เข้าไปในดันนะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าดันพระนะครับ คือด่านสุดท้ายนี่ยากมากๆครับ คือแบบมีแต่คนบอกว่าโหพี่เอ่อบอสพระนะครับ ที่ใช้ผลพระนี่แบบตียากมากครับ แบบยากจริงๆ <laughs> คือว่าบอสมัน skill แรงมากครับ ขนาดหนีไปไกลๆยังโดน skill เลยนะฮะอ่าโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูรีวิว skill กันเลยดีกว่านะทุกคนครับ โอเคฮะ มาที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ skill Z นะครับ นี่ทุกคนดูดีๆนะครับยาโหโคตรเฟี้ยวเลยครับ โอ้โห ทุกคนดูดิ โอ้โห เท่จริงๆนะแบบ โคตรเท่ครับทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะฮะ ผมโคตรชอบเลยมีวงแหวนด้วยนะครับ ทุกคนดูครับ อ่า มีวงแหวนด้วยนะ อันนี้คือเอาไว้ครบทุก skill แล้วนะฮะทุกคนครับ อันนี้ก็คือ skill Z นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เดินช้ามากครับทุกคน แล้วเดี๋ยวดูตอนกระโดดนะครับ นี่ทุกคนดูครับ เห็นอะไรไหม มันจะมีอะไรขึ้นที่พื้นด้วยนะครับ อ่า ก็คือตัวเราหนักมากนะครับ เวลากระโดดมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่ากระโดดครั้งต่อไปก็ไม่มีอะไรนะครับ มันจะขึ้นแค่กระโดดครั้งแรกอย่างเดียวนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับก็คือ skill X นะครับ skill X จะเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับ skill X หรอ ไอ้ทุกคนครับสกิล X เป็นการต่อยพื้นนะฮะเดี๋ยวผมเปิด พี วี พี ก่อนนะฮะอ่าเดี๋ยวอ่ามาดูท่าแปลงร่างกันใหม่ดีกว่านะครับ นี่ทุกคนครับกด Z อีกทีนึงนะครับดูท่าแปลงร่างครับทุกคน นี่ทุกคนดูครับมันเป็นฟ้าผ่าเหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนแบบอ่าแปลงร่างไททันครับเอเลนเยเกอร์อะไรประมาณนี้ทุกคนดูครับนี่ฟ้าผ่าโอเคประมาณนี้ต่อมานะครับสกิล X นะครับ ทุบพื้นครับตูมโอ้ทุกคนครับสกิล X เป็นการทุบพื้นนะฮะแล้วก็สกิล C ครับสกิล C นี่มันเหมือนเป็นการยิงอะไรสักอย่างหรือเปล่า โอ้ทุกคนครับใช่ใช่มันจะทำการชาร์จนะครับแล้วก็ยิง beam ไปข้างหน้านะครับทุกคนโอ้โหโคตรเฟี้ยวโอเคต่อมาดูสกิล ulti นะครับทุกคนดู ulti ไว้ดีๆนะฮะโคตรโหดเลยนะทุกคนดูครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนดูโอ้โหแล้วดูเลือดครับทุกคนดูเลือดดีเหลือนิดเดียวเองนะฮะโอ้โห ต่อมานะครับก็คือสกิล F นะครับสกิล F เป็นการ teleport นะครับทุกคนมันเป็นการ dash นะฮะอ่าทุกคนดูครับ ปืบอ่าประมาณนี้คือมันเอาไว้ช่วยในการเคลื่อนที่ของผลพระนะฮะโอเคเรามาดูสกิลกันใหม่แล้วกันสกิล X นะครับอ่าเริ่มมาที่สกิล Z ดีกว่าสกิล Z นะครับก็จะเป็นการแปลงร่างมีฟ้าผ่าอย่างนี้ครับทุกคนเหมือนเป็นการแปลงร่างไททันครับ <laughs> โอเคแปลงร่างเสร็จเรียบร้อยสกิล X ครับทุบพื้นครับ ตูมโอ้โหกระเด็นด้วยนะครับศัตรูกระเด็นด้วยต่อมาครับก็คือสกิล C ครับสกิล C มันเหมือนเป็นการยิง beam ครับทุกคนดูครับ ชาร์จแล้วก็ยิง <laughs> ประมาณนี้แล้วก็สกิล V นะครับทุกคนครับสกิล V นี่ครับทุกคน ulti ครับโอ้โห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  ulti โคตรอลังการเลยนะครับโอ้โห ต่อมาครับก็คือสกิล F นะครับสกิล dash เราจะมาดูกันนะครับว่ามันสามารถ dash ได้ไกลขนาดไหนนะครับขนาดนี้ถึงหรือเปล่า อ๋อไม่ถึงนะครับทุกคนมันไกลเกินไปนะครับเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนครับสกิล F หรอสกิล F มันเหมือนเป็นการเฮ้ยมันมี damage ครับทุกคนสกิล F มันมี damage มันเอาไว้จับศัตรูครับสกิล F เดี๋ยวลองใหม่นะเดี๋ยวลองใหม่ นี่ครับทุกคนอันนี้คือสกิล F นะครับ อ่า ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยสกิล F ครับอู้สกิล F มันเป็นการจับทุ่มครับทุกคนโอ้โห ใช่มันจะทำการหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็ทุบลงไปที่พื้นนะฮะโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยโอเคครับสกิล F นะครับก็สามารถ teleport ได้แล้วก็สามารถจับศัตรูทุ่มกับพื้นได้ด้วยนะครับอ่าทุกคนดูใหม่นะครับ ปึ๊บหยิบขึ้นมาแล้วก็ทุ่มนะครับโอ้โหโคตรดิบเลย โอ้โห แต่ผมชอบสกิล V ที่สุดแล้วนะฮะทุกคนดูครับโอ้โหโอ้โห โคตรเท่ <laughs> โคตรแรงครับทุกคน โอเคต่อมาก็อ่าลอง skill C ใหม่ครับ ยิง beam ชาร์จแล้วก็ยิงปุ้มโอ้โห โคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็ผลพระนะคะก็มีข้อดีหนึ่งอย่างนะครับ ทุกคนครับก็คือนี่เลยครับทุกคนลงน้ำแล้วเลือดไม่ลดนะครับอ่าทุกคนดูครับ คืออันนี้ผมเดินบนน้ำได้เลยนะฮะเดินบนน้ำแล้วเลือดไม่ลดจริงๆนะครับ ทุกคนครับ อันนี้คือเขาน้องเขาเล่นเผ่ากูลนะฮะไม่ได้เล่นเผ่าเงือกอ่าเลือดไม่ลดครับ ทุกคนดูอ่าลงมาขนาดนี้ยังไม่ลดเลยนะก็แสดงว่าลงน้ำแล้วก็เลือดไม่ลดนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว้าวมากเลยครับเป็นผลปีศาจที่แบบว่าคือแบบสุดๆอ่ะ <laughs> เออผลพระลงน้ำเลือดไม่ลดนะฮะแล้วก็การฟาร์มนะครับไปดูการฟาร์มกันบ้างดีกว่า โอเคครับทุกคนครับการฟาร์มก็ปกติทั่วไปเลยนะฮะอ่าก็แต่ว่ามันจะฟาร์มง่ายนะครับทุกคนผลพระนี่ฟาร์มง่ายอยู่แล้วนะฮะนี่ครับนี่คือมอนเขาไม่สามารถถึงตัวเราได้แน่นอนนะครับถ้าเขาไม่ใช้ skill นะฮะ อ่านี่ครับ ดูดิเห็นไหมถ้ามอนเขาไม่ใช้ skill นะครับ มอนแบบแทบไม่ถึงตัวเราเลยนะทุกคนเออเราก็ฟาร์มกันแบบสบายสบายชิวๆ cool ๆนะครับเก็บ mastery กันมันเลยนะ <laughs> อ่านี่ครับ เนี่ยฟาร์มง่ายมากครับทุกคนเออ <laughs> ฟาร์มง่ายมากจริงๆครับ นี่ดูครับ ก็เดินถอยนิดนึงนะครับถ้าโดนตีก็ถอยนิดนึงอ่าประมาณนี้นะครับผลพระถามว่า พี วี พี ได้ไหมครับอันนี้ อ่าพี่ก็คิดว่าน่าจะได้นะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ step ของแต่ละคนนะฮะแต่ว่าเหมาะกับอ่าเป็นสายแทงให้เพื่อนมากกว่านะครับไม่เหมาะกับการที่จะแบบว่าเอาไปหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งน่าจะแพ้ทุกคนดูครับอ่าเดี๋ยวผมหนึ่งหนึ่งให้ดูเลยแล้วกันนะนี่ อ่าเริ่มเลยครับมาถึงก็ พี วี พี เลยนะ <laughs> เออลองดูนะครับอ่าลองลองดู ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะฮะ อ้าวอ้าวก็มาดีครับ นี่ก็มาดีครับ ก็มาดีครับน้องๆนี่ skill ulti นี่แบบว่าโคตรดิบเถื่อนนะทุกคนดิบเถื่อนจริงๆ skill ulti นี่ดิบเถื่อนมากๆอ่า มาดีครับก็มาดีครับ skill เอาเออทุกคนครับผลข้อเสียของผลพระก็คือว่าเขาโดน cancel skill ง่ายมากเลยนะครับอ่าโดน cancel skill ง่ายมากเลยแต่ว่าก็ยังถึกอยู่ดีครับไม่ skill ulti โอ้โห skill ulti นี่โคตรดิบเถื่อนนะครับทุกคนครับ <laughs> ดิบเถื่อนมากๆไม่ ยิง beam ไปครับอยู่ไหนเอ่ย อ่าอยู่นี่อยู่นี่คือผลพระนะครับมันก็แบบว่า สำหรับผมแล้วผม step ไม่ถึงนะครับทุกคนผมก็เลยคิดว่ามันเล่นยากไปนิดนึงนะฮะ โอ้โหทุกคนครับแรงมากแรงมากครับแรงมาก ulti ไปครับ โอ้โห จุกครับจุกจุก เขาหนีแล้วทุกคนเขาหนีแล้วจับได้ไหมจับไม่โดนครับ ulti ไป ไม่ลงมาแล้วก็โอ้ทุกคน skill X ไม่ โอ้ skill C ไอ โอ้ทุกคนเขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้ว เขาจะตายแล้วครับเขาจะตายแล้ว นี่นี่นี่ตายสิตายซะตายซะ อุ้ย ทุกคนครับเออ skill นี้มันก็อ่าโดนยากนิดนึงครับเออก็ต้องใช้กันแบบว่าเซียนๆหน่อยนะฮะ โอเคฮะทุกคนฮะเดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
It's the dream.